ใชยาสนากตาพุทธาสิตวามารังสวานังจตุสัตตาสังรารังเยปิมิงสุนาราสภาตันหังการาทยโยพุทธาอัตวีสตินายกาสเพปฏิติตาไมหังมัตเกเตมุนิสราสีเซปฏิติโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสร้างโคปฏิติโตไมหังอุเรศอาภุนาการโร อาถายเยเมอนุรุตโทสรีปุตโตจทักิเนกรทันโยปิติภาคัสมิงโมคะลานโนจาวามะเกะทักิเีสวนีไมห่างอาสุงอนันทาราุโรกสโปจมหานโมอุปาสุงวามาโซตะเกเกสัตโตปิติพาคัสมิงสุริโยวะปะพังกรโนิสินโนสิริสัมปโนโสภิโตมุนิปุงขโวุมาระกสโปเทโรมะเฮสีจิตวาตโกโสไมหังวัเนีนิจังปฏิทาสิกุณาคาร ปุณโณอังคุริมาโรจัุปารินันสิวดดเทราปัญจายเมชาตานราเตติระกามามาเซสาสิทิมหาเทระวิชิตาจินาสาวกเอเตสิทิมหาเทระทิตวันโตจินอรสาชนันตาสีระเตชินังคมังเคสุสันติตาราตนาปุระโตอาสิทักิเนเมตสุตตะกัมท้าชักังปัจจโตอาสิวาเมอังคุริมาระกังขันธโมระปิตตันจา

สัทาปารนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัตโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตารโยสัทธรมานุภาวะปาริโตจรามิชินปัญชเรตภาหุสหัสสมปินิมิตสาวุทันตังคีเมกราอุทิตะโคลาสเสนมารัง อาณาธิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภะวตถุเตชัยมังคลานิมาลาติเลกามาปิยุจิตสัพารติงโครัมปนาลวากรมคามาตทยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภะวตุเตชัยมังคลานินาลาคีลิงคาสวรังอติมัตมัตปูตังทาวาคิจักกรมสนีวสุทารุนันตัง เมตตามุเสกวิธินาสิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตสยมังคลานิอุคิตะขักขามติหัตถสุทารุนันต่างทาวันติโยชนปทังคุริมารวันตังอิทีพิสังขตมโนสิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตสยมังคลานิ กตวานักกตัมุทารังอิวะขับนิยาจันตายาตุทวจันังสนกายมัจเจสันเตนัสโวมะวิจนาสิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจวิหายามติสัจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอธิอันทภูตัง ปัญญาปฏิปชัชยริโตชิตว,มว,ตตวะตตมาานุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนนันทูสชคังวิบูธังมหิตทิงบุเตนะเทระพุชเกนะธามาปยันโตอิทูปเทสวิตินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ <c oughs> ทุขาอิทิพุชเคนสุทัตถะธรรมพัมมังวิสุทธิชุติมิตรทิพกาพิธานังยานาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธาชยมังคลาอถาโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันตีหิตวานเนกวิวิธานิ สุปัฏวานิโมขังสุขังอธิขเมยยานโรสพัญโยมหาการุนิโกนาทโทหิตายสัพพา,านินังปูเรตวาปารมีสัพพาปตโตสมัมโธทิมุตตมังเอเตนะสัจวัตเชนะโหตุเตชัยมังขลังชัยนโตโพธิายามูเรสกัยยานางังนันทิวัตนโนเอวังตวังวิเชโยโหหิชายาสุ สยมังคเลอาภลาจิตาพัลังเกสีเซบตวิปุเลอภปิเซเกสัพพพุทธานังอักขะปโตอมตติสุนาขัตตังสุมังครังสุปภาตังสุหุติตังสุขะนงสมุหุโตจัสุยิทังภัมมะจาริสุ ปัฏากินังกายกกรมมังวาจากรมมังปัฏฐากินังปัฏฐากินังมโลกรมมังปณิทีเตปัฏฐาินาปัฏฐานนานิกตวานารพันตัฏเถปัากินเนปวตุสัพปังฆังรังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีะวัตุเตภวตุสัพปังคังรังรักขันตุสัพเทวตา สัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสาปมังฆะหลังหลังขันตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมธานนนระวันเตปูชิตาโสทิงกรนเตตวิหารมันทะเลเทราจมัตชานวกาจะพีกโวสารามิกาธานปฏิปปุปปาสกาคามาจเทสานิขามาจออสาราสัปปานภูตาสุขิตาระวันตุเตชราผูชาเยปีจะอันทัศนามวาสังเสทชาตาอัทธวปปาติกา นิยานิกังธรรมวารังปฏิจเตสัพเพปิทุขัสการอนตุสางขยังท้าตุจีรังสัตังสัตังธรรมโมธรรมมาธาราจะปุคราสัางโคโหตุสมะโควะอัธายะจะอิตายะจักอเมระขตุสัทธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติง สัมปะปุนยามัตเมีาริยปะเวทิเตปสัมนาหุสัมเพปีปานิโนพุทธศาสเนาสัมมาทารังปะเวชันโตกาเรเทโอภวัสสโตพุทธิภาวาญาสตานังสมิธิงเนตุเมทินิมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะการเอวันธรรมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา